ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีทิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัยสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นใส่ขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมทุป,ปายาด้วยน้ำนมโค ถวายแก่รุกเทวดาแมนางสุชาดาแมนางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรอบุนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบวญบาลของแม่นางอยู่ที่ต้นทรายตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมือเข้าบุนาจะรีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้าวมธุปายาต เราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกขเทวดาความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่าน ข้าพเจ้าขอถวายข้ามัทุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มนี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมพธิญาณขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด จะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นานนี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินนะ เราเป็นพรามชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธาเราขอมอบยาคาแปดกรมน,นี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ตราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธยยิญาณถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่นั้นเอ็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบรรน,นี้